โอ้ยนมจะใหญ่ไปไหนนะ
โอ้ตาย โอ้ โอ้ตาย
อย่าเต้น
ตอนนี้ไม่เป็นไงบ้างครับ
โอเคชัดจ้าชัดชัด ยกทรงเมียหายนะแล้วยกทรงใครหายไปไปถามที่น้องลิซซี่นะ
สิ่งที่คิดไว้
ไหนลองเต้นท่ากับดาวเสาร์ใหม่สิ
กับเราสาว
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม หกโรงเรียนบ้านหนองใหญ่คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย
ท็อปใจเย็นท็อปท็อป
มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย
คือท็อปหัวเราะดังมาก
เราสวยดาวเลิศดาวเด่นคนสวยทำอะไรก็เก่ง
เห็นไหมท็อปพี่นกบอกแล้วว่าหายเครียดนะฮะ
ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย
ไม่ผมดูนะผมดูทุกเราไปครับ
อ่าขอโทษนะลิซซี่นมหรือหัวเด็กฮะ
ที่สุดแล้ว
<laughs> นี่เห็นอยู่นั่นนะ
แล้ว
มาแล้วตัวกลับมาที่ทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่
ผมผมตั้งผมตั้งใจดูมากเลย
หมู่บ้านป่าขดงเราบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่
เพราะมันไม่ใช่นะคะจ้า
เพราะน้องขาดการพัฒนามีแต่มีหมา กาไก่ เราเมื่อไรการศึกษามีแต่ปลาไม่พัดจะไร
โอ้โหชอบมากชอบชอบชอบ
กินกบกินตุ่มกินแย้แมงกินูนแมงที่โป่มดักแด้ แม้แต่กุจีก็อยู่ในกองขี้ควายโอ๊ย โอ๊ยอย่าแย่เนาะ
ท็อปถึงงั้นต้องติดตามน้องลิซซี่เลยทีเดียวนะฮะ
หนุ่มมีแต่ซุมละโซมาแล้วขาแล้วพอที่มอเตอร์ไซค์
เออ ไม่เคยหัวเราะกันเพิ่งหัวร้อนเลย
ไม่เหมือนหนุ่มมอกรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เชฟบีเอ็มรุ่นใหม่
นมใหญ่กว่าม้าอีกไงใช่ใช่
ที่ทุ่งฟังไม่เป็นจริงๆดาวชอบสติ๊กเห็นมดก๊อปไหมอยากไปเมืองทองธานีลูกค้าเดินให้แฟนตาเซียก็มีแต่เสียงอีสานนกน้อยปอยฝ้ายอ๋อลูกแพงอ่ะหมอลำหมอลำอ่ะ
อ๋อนมใหญ่กว่าเมื่อกี้เหรอ อ่าพี่ละเมอฮะทำไมพี่เงียบขนาดนั้นนะฮะ
ไม่ชอบอ่ะ
พี่ละเมอฮะ
ตะลึงตะลึงฮะ ตะลึงฮะ
ทำไรทำไมพี่ละเมอเงียบขนาดนั้นนะฮะ
โอ้ สุดยอดเลย
นมใหญ่กว่าหัวเด็กนะฮะต้องเข้าใจนะฮะ
ใครอยากเต้นท่าทีก็เป็นบ้างเนาะ
ลิซซี่ลิซซี่เต้นท่า
อ่าลิซซี่ฮะเมื่อกี้สามแปดพี่นกว่ารอบนี้มันน่าจะสี่สิบกว่าแล้วนะฮะ
เต้นท่ากับดาวเสาร์ด้วยฮะ
พี่เขาเขาเป็นได้ไหมครับเนี่ย
เซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์เซเว่นไม่มีอยู่ที่บ้านหนองใหญ่
มันเป็นหรือเปล่า
แต่ตลาดนัดของหกไร้รสนิยมดาวรับไม่ได้
ถามว่าใช่ไหมอ่ะ
เสื้อยืดตัวร้อยเก้าเก้าไม่รู้ว่าเขาใส่ได้ยังไง เรียนเล่นแถวเซ็นเตอร์พอยต์ต้องมาเจอเซ็นเตอร์ไล่วัวไล่ควาย
ผมว่าไม่ใช่นะ
กล้ามท้องสวยมากนะฮะน้องลิซซี่เรา
มาหัวใจอดสู
โอ้ชอบ
นะฮะ
คิดถึงสังคมหรูๆรักเราเรียนอยู่
ชอบ
โรงเรียนวัดน่ะ
หน้าผาพี่จะลง TikTok หนึ่งวัน
น้องสายลมจ๋า น้องสายลมอย่าเครียดนะจ๊ะ
สายลมขาอ๋อ
ใส่ลม ใส่ลมเงียบมากเลยอ่ะ
ปนาไก่สดก้นสูงตกคะนางหงท้องดาวนั่งร้องไห้ไปใจเสียงเกข้าวไฟแก่ไปชอบกินน้ำไหลๆคุณแม่นั่งรถ
พี่มาพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่มาเองนะเนี่ยผมเปย์เลยพรุ่งนี้
เสียสั่นแต่แซกกลับถึงบ้านเป็นไข้ อย่างที่ว่าเป็นเชียร์ลีดเดอร์
อ่ะพรุ่งนี้ลิซซี่มาอีกนะคะเดี๋ยวน้องจะเปย์นะฮะ
เป็นพริตตี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้ไปเป็นฟาร์มเมอ
เดี๋ยวไปเติมตังค์กัน
ร์ แต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ตัวตนที่คิดถึงพอโอ้ย
ไม่ใช่ตัวตนน้องดาวเลยนะเนี่ย
แต่กรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหา
ดูท่าเต้น
ไม่ค่ะพี่ละเมอการทาลิปแบบนี้เขาบอกเป็นศิลปะนะฮะ
ลัย รู้เบื่อบ้านนอกข้างในอยากแหยงปลาและกินคนแสบวายระเบิดชีวิตแค่ที่ดี
ทาให้ดูปากแบบเจิมๆมาค่ะพี่ ปากเซ็กซี่ฮะปากเซ็กซี่ไหนทำปากเซ็กซี่สิน้องลิซี่
เรื่องดาวมหาลัย ต้องอยู่กรุงเทพถึงที่สุดสเต็ปที่ดาวตั้งไว้ถึงจะไป
ทำปากเซ็กซี่สิ
จื้อปากหน่อยจื้อปากหน่อย
ใส่ถึงจะไปโลก
ต้องจือ
ให้มา
จ้ะ
ปากด้วยนะคะ
เรียนกับบะมี่ประโยชน์ให้อยู่บ้านกับบะมี่ประโยชน์ไปไปใส่กระไปโหลดกูกะรับบ่ได้กูกะรับบ่ได้กูกะรับบ่ได้ โอ้ย อีลิซี่ยัย
พี่ก็รับมาได้
โอ้ย
ข่อยก็รับบ่ได้
<laughs> พี่ก็รับมาได้
มีใครอกหักบ้างคะรักลิซี่ได้นะ
น้อง อ่ารักลิซซี่ได้นะคะได้นะแต่ไม่ได้สิลิซซี่
ลิซี่ถนัดรักษาลิซี่ดวงนะฮะ
เดี๋ยวเอยองว่าเอาลิซซี่เป็นแฟนเอยอง
อารมณ์ อารมณ์ดีขึ้นมาเลย
โอ้ยเบื่อแล้วพี่เอยองอ่ะ
เบื่อแล้ว
ไม่รู้จะพอตกแต่มาเนี่ยเบื่อ
อ่าใครก็ได้เตรียมทิชชู่ให้อีกูหน่อยนะอีกูเงียบไหม
โอ้ยพี่กูเอากระโถนไหมฮะหรือไม่ทันแล้ว
ไม่ตอนแรกตอนแรกผม